อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงออร์แกเนลที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ เป็นออร์แกเนลที่อยู่ภายในเซลล์ของพืช ตัวนี้มีชื่อว่าคลอโรพลาสต์นะครับ คลอโรพลาสต์นะครับ องค์ประกอบไล่จากด้านนอกสุดเข้าไปด้านใน ด้านนอกสุดนะครับก็คือเป็นเยื่อหุ้มชั้นนอกอ่าตัวนี้นะครับเยื่อหุ้มชั้นนอก แล้วก็มีเยื่อหุ้มชั้นในครับ มันจะมีเยื่อหุ้มสองชั้น จะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับไมโทคอนเดรียเลยนะครับอ่ามีเยื่อหุ้มชั้นนอก เยื่อหุ้มชั้นในนะครับ ถัดจากเยื่อหุ้มชั้นในเข้าไปนะครับ จะเป็นเส้นหมายเลขสามนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ถัดจากเยื่อหุ้มชั้นในนะครับ เราเรียกว่าสโตรมานะครับ จะเป็นของเหลวที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีพวกเอนไซม์ที่ใช้ในการเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงต่างๆ ก็จะอยู่ที่สโตรมา ต่อไปนะครับ โครงสร้างหมายเลขสี่อ่าลักษณะมันจะคล้ายๆกับซาลาเปาซ้อนทับกันหลายๆชั้นนะครับ ซูมออกมาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับเราเรียกมันว่าไทลาคอย เป็นซาลาเปาครูก็เลยชอบเรียกว่าซาลาเปาไทลาคอยนะครับ มันจะเรียงซ้อนทับกันหลายๆชั้นนะครับ ซูมออกมาครับ ที่ไทลาคอยเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็จะมีลักษณะของเป็นเป็นเป็นเหมือนกับเยื่อหุ้มนะครับอ่าลักษณะทรงรีแบนๆนะครับ แล้วก็จะมีข้างในนะครับจะเป็นช่องว่าง ข้างในจะเป็นช่องว่างที่เรียกว่าลูเมน เดี๋ยวมันจะมีบทบาทเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของไอออนนะครับ มีการสะสมไอออนอยู่ภายในบริเวณนี้ โอเค นี่คือโครงสร้างของคลอโรพลาสต์